วัสดีค่ะ แหเอ็นปอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาดตา 5 เซน 5 เซนเราจะมีเอ็นเบอร์ 30 กับเอ็นเบอร์ 40 ผืนนี้ 5 เซนเอ็นเบอร์ 40 นะ ขายดีมาก ห้อยขายลูกค้านิยมใช้กัน ถ้า 5 เซนเอ็นเบอร์ 30 ก็จะมี 8 ศอก 9 ศอก 10 ศอก 12 ศอก ถ้าผืนนี้เอ็นเบอร์ 40 ก็จะมี 9 ศอก 10 ศอก และ 12 ศอก 5 เซน 10 ศอก อันนี้สีจะจางๆไปหน่อย เดี๋ยวพิมพ์ให้บนโพสต์แล้วกันเนาะแหสี่เสาค่ะสี่ผนึกข้างสี่ข้างเป็นแนวตรงลงมา เพลาสวยเพลาลึกค่ะ ติดลูกขึ้นเพลาพร้อมใช้งาน เช็คสินค้าก่อนส่งทุกผืน ลูกโซ่เหล็กชุบตะกั่วค่ะ จมไวทันปลา เสาะปลาง่าย สนใจไซส์ไหนขนาดไหนนะ เอ็นปอนมีตั้งแต่เซนครึ่งถึง10 เซน ผืนนี้ก็น่าใช้ อันนี้7 เซน อันนี้7 เซนยังไม่ลงละเอียดโชว์ก่อน สำหรับคลิปนี้วันนี้ลาไปก่อน สนใจไซส์ไหนขนาดไหนทักมานะคะ สวัสดีค่ะ